สวัสดีครับ พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอขี้ไก่ที่เป็นเลือดในที่เลี้ยง แล้วก็มีลูกไก่ของผมตัวหนึ่งดูผอมๆเหมือนจะโตไม่ทันเพื่อน ผมก็เลยอยากจะชวนมาคุยกันว่าทำไมไก่ของเราถึงถ่ายออกมาเป็นเลือด โดยหัวข้อในวันนี้คือเรื่องของโรคบิดที่พบในไก่และสัตว์ปีก โดยเฉพาะในไก่ที่เราอาจจะเรียกกันว่าโรคบิดไก่ เพื่อให้เข้าใจง่ายเราจะแบ่งพูดกันเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ โรคบิดไก่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อโปรโตซัวในกลุ่มของไอเมเรีย ที่จริงๆแล้วโรคบิดไม่ได้มีเฉพาะในไก่ แต่ที่มักจะพบในไก่มีอยู่ เจ็ดแปด ชนิด ซึ่งก็มีทั้งชนิดที่อาการรุนแรงมากจนถึงตาย และก็มีทั้งที่อาการรุนแรงน้อยกว่า คือถ้าไม่ถึงตายผมเรียกรุนแรงน้อยกว่าหมดนะครับ โดยเชื้อในกลุ่มพวกนี้จะเข้าไปเกาะอยู่ตามส่วนใดส่วนหนึ่งในลำไส้ของไก่ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามชนิดของเชื้อที่ไก่ได้รับจากการกินเข้าไปนะครับ หลังจากที่ไก่กินไข่ของเชื้อโรคหรือที่เรียกว่า โอโอซิส เข้าไปแล้ว ก็จะมีระยะเวลาฟักตัวของเชื้ออยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก วัน แล้วไก่ของเราถึงจะแสดงอาการออกมาให้เห็นนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่ได้คอยติดตามดูให้ดี พอมารู้ตัวอีกที ไก่ของเราก็อาจจะติดโรคกันทั้งฝูงแล้วก็ได้นะครับ แต่แค่ยังไม่ได้แสดงอาการออกมาให้เห็นแค่นั้นเอง อาการของโรคบิดในไก่ที่ค่อนข้างจะดูกันได้ง่ายๆ ก็คือให้สังเกตว่าไก่ตัวที่ป่วยจะเริ่มกินอาหารน้อยลงน้อยลง แต่กินน้ำมากขึ้นกว่าปกติแบบผิดสังเกต ดูซึมๆ ปีกตก ขนยุ่งรุงรัง และที่สำคัญจะให้ชัวร์ที่สุดก็คือไก่ของเราถ่ายมูลออกมาเป็นเลือด หรือมีเลือดปะปนออกมากับขี้ไก่ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือแดงเข้ม หรือว่าเป็นสีน้ำตาลเพราะมีเลือดผสม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการนะครับแต่ถ้ามีเลือดออกมากับขี้ไก่ก็แสดงว่าเป็นโรคบิดชัวร์เลย ไม่เป็นโรคอื่นแน่ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากการที่มีขี้ไก่ที่เป็นเลือดอยู่ในที่เลี้ยงของเรานี่แหละครับ แปลว่าไก่ของเราไม่ตัวไหนตัวหนึ่งก็หลายตัวเป็นโรคบิดไปเรียบร้อยแล้ว โดยส่วนมากโรคบิดที่พบในไก่มักจะพบและเป็นปัญหากันมากในไก่กระทงหรือไก่รุ่นที่เริ่มเลี้ยงลงบนพื้นมากกว่า ถ้ายังอยู่ในคอกอนุบาลจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะในไก่พ่อแม่พันธุ์กับไก่ไข่เขามักจะทำวัคซีนกันตั้งแต่อายุไม่กี่วัน และเพราะในไก่รุ่นหรือไก่กระทงเราเลี้ยงกันในระยะสั้นใช่ไหมครับ เลี้ยงกันไม่นานก็ขายแล้ว เขาเลยไม่นิยมทำวัคซีนกัน เพราะจะทำให้การเจริญเติบโตของไก่หยุดชะงักไปเหมือนกัน ซึ่งถ้าหากว่าไก่ของเราติดเชื้อโรคบิดในชนิดที่มีอาการรุนแรงจริงๆ ก็อาจจะทำให้ถึงตายได้ แต่ส่วนมากแล้วถ้าหากเป็นในไก่อัตราการตายมักจะต่ำ แต่ก็โตต่ำด้วย คือไม่ค่อยจะตาย ถ้าหากว่าไม่ใช่ชนิดที่อาการรุนแรงมากจริงๆ แต่ถึงจะไม่ตายก็โตต่ำมาก หรือก็คืออัตราการเจริญเติบโตของไก่ที่ป่วยจะหยุดชะงักลงดื้อๆเลย ทำให้ไก่ที่ป่วยเป็นโรคบิดแล้วจะโตไม่ทันเพื่อน สาเหตุที่ทำให้ไก่ของเราเป็นโรคบิดก็คือเกิดจากการกิน หรือก็คือไก่ของเราไปกินไข่ของเชื้อโปรโตซัวที่ว่าที่อาจจะปนเปื้อนอยู่กับอาหาร หรือบนพื้นของสถานที่เลี้ยงของเรา ส่วนสาเหตุที่เชื้อโรคเข้ามาในสถานที่เลี้ยงของเราได้ ส่วนมากจะเป็นเพราะเราเอง คือเพราะการจัดการสภาพแวดล้อมของที่เลี้ยงเรายังไม่ค่อยเหมาะสม หรือก็อาจจะเป็นมนุษย์เองนี่แหละ ที่เป็นพาหะพาเชื้อโรคเข้ามาในที่เลี้ยงโดยการที่เราไปสัมผัสมาจากที่อื่น และที่เลี้ยงของเราอาจจะเปียกชื้นจนเกินไป ไม่ถูกสุขลักษณะ หรือมีสิ่งสกปรกที่เหมาะแก่การเป็นที่อยู่ของเชื้อโรคต่างๆ ถ้าหากว่าเราบังเอิญไปเจอขี้ไก่ที่เป็นเลือดในที่เลี้ยงตามที่บอกไว้ว่าเป็นสัญญาณว่าไก่เป็นโรคบิดแล้ว ก็ให้สังเกตว่าไก่ของเราตัวไหนดูผอมแห้ง ดูง่ายที่สุดคือสังเกตที่กระดูกอก จะเห็นว่าถ้าไก่เป็นโรคบิด ไก่ของเราจะผอมจะเห็นกระดูกอกขึ้นมาชัดเจน และไก่ตัวนั้นจะดูไม่โตขึ้นเลย เพราะว่าไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้ ถ้าเราไม่อยากให้โรคบิดมาลุกลาม ก็ให้รีบแยกไก่ที่มีอาการป่วยทั้งหมด จะกี่ตัวก็ให้แยกออกมาจากไก่ที่ยังไม่แสดงอาการป่วย แล้วก็รีบหาทางกำจัดขี้ไก่ที่มีเลือดนั้นทิ้งไป และทำความสะอาดสถานที่เลี้ยงให้เรียบร้อย เพราะว่าไข่ของเชื้อโรคจะออกมากับขี้ไก่นี่แหละครับ ทำให้ขี้ไก่ที่มีเลือดนั้นจึงเป็นที่อยู่ของเชื้อโรครอแพร่กระจายไปยังไก่ตัวอื่นๆ เพราะก็อย่างที่บอกว่าโรคบิดติดต่อกันได้จากการที่ไก่ของเราไปกินไข่ของเชื้อ ซึ่งมาจากมูลของไก่ที่ป่วยที่ปนเปื้อนในอาหารหรือในสถานที่เลี้ยงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันไก่ตัวอื่นๆไม่ให้ป่วยตาม ส่วนสาเหตุที่ไก่ของเราถ่ายมูลเป็นเลือดนะครับ เกิดจากการที่เชื้อโปรโตซัวที่ว่าจะเข้าไปเกาะอยู่ในลำไส้ไก่นั้น จะเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อในลำไส้ ทำให้เกิดอาการอักเสบ ท้องเสีย เป็นแผลในลำไส้ เลยทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี และมีเลือดออกในลำไส้นะครับ ทำให้ไก่ตัวที่ป่วยจะถ่ายออกมาเป็นเลือด แล้วก็โตไม่ทันเพื่อนในฝูง โดยไก่ที่ป่วยจะเกิดเป็นแผลในลำไส้ในบริเวณที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเชื้อชนิดไหนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราจะสังเกตได้ง่ายที่สุดจากขี้ไก่ว่ามีเลือดไหม แค่นั้นแหละครับพอแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของชื่อชนิดของเชื้อทางวิทยาศาสตร์และรายละเอียดในส่วนนี้เราจะไม่พูดกันนะครับ เพราะผมมองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องไปผ่าดูซาก ซึ่งค่อนข้างจะเกินความจำเป็นของคนเลี้ยงไก่อย่างพวกเราไปมากเลยนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือการป้องกันไม่ให้ไก่ของเราเป็นโรคบิด การป้องกันนั้นทำได้โดยเริ่มจากคอยดูแลรักษาความสะอาด และไม่ทำให้วัสดุรองพื้นหรือสถานที่เลี้ยงของเราเปียกชื้นจนเกินไปอยู่เสมอนะครับ เมื่อดูแลรักษาความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะแล้ว เราก็อาจจะให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคบิด โดยวิธีการละลายน้ำหรือผสมในอาหารให้ไก่กิน ตามอัตราส่วนที่เหมาะสม หรือตามที่ระบุไว้ในฉลากยานะครับ โดยเราอาจจะเริ่มให้กินติดต่อกันได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งไปจนถึงสัปดาห์ที่ยี่สิบในไก่ไข่ และตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสามในไก่รุ่นหรือไก่กระทง แล้วก็ค่อยหยุดให้ยาช่วงก่อนที่จะจับขายนะครับ และวิธีป้องกันที่ชัวร์ที่สุดก็คือการทำวัคซีน ซึ่งจะนิยมทำกันในไก่พ่อแม่พันธุ์หรือในไก่พันธุ์ที่มีราคาสูง ซึ่งโดยส่วนมากการทำวัคซีนโรคบิดจะทำกันง่ายๆโดยการนำเชื้อชนิดที่ไม่รุนแรงถึงตาย มาสเปรย์ลงในอาหารหรือในสถานที่เลี้ยงในปริมาณที่น้อยมากๆ จะทำให้ในระยะเพิ่มเชื้อไก่ของเราทั้งฝูงจะขี้เป็นเลือดหมดเลย คือติดโรคบิด แล้วเราค่อยให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาพร้อมกัน พอไก่ของเราหายแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคบิดได้ จะทำให้ไก่ของเราไม่เป็นโรคบิดอีก และไม่มีความเสี่ยงที่จะตายเพราะโรคบิด และหัวข้อสุดท้ายในวันนี้ก็คือการรักษาในกรณีที่ไก่ของเราติดโรคบิดแล้วนะครับ การรักษาก็เป็นการให้ยาฆ่าเชื้อนี่แหละครับ ยาฆ่าเชื้อที่ใช้รักษาโรคบิดในสัตว์ปีกก็ได้แก่ยาในกลุ่มซัลฟาหรือกลุ่มแอมพลอนที่จะไปฆ่าเชื้อในลำไส้ของไก่ จะเป็นชื่อยาอะไรก็แล้วแต่ดูง่ายๆว่ามันจะมีคำว่าซัลฟาอะไรสักอย่างหรือคำว่าแอมพลอนอยู่ในชื่อ ผมจะขึ้นตัวอย่างของชื่อไว้ให้ตามนี้นะครับ โดยใช้วิธีเดียวกันก็คือละลายลงในน้ำหรือผสมในอาหารให้ไก่ที่ป่วยกินต่อเนื่องกันอย่างน้อย สามถึงห้า วัน หรือตามที่ระบุในฉลากยา แต่ทั้งนี้ในบางกรณีถ้าเราเจอไก่ป่วยแค่ตัวสองตัว หรือมีจำนวนไม่มาก ถ้าเทียบกับจำนวนไก่ในฝูง และอาการไม่ได้รุนแรงถึงตาย เราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรักษาก็ได้ คือรอให้ไก่ทั้งฝูงค่อยๆติดเชื้อกันทั้งหมด แล้วค่อยให้ยารักษาพร้อมกันทีเดียว ซึ่งจะมีผลเหมือนกับการทำวัคซีนที่จะทำให้ไก่มีภูมิต้านทานโรคบิด แต่การเจริญเติบโตของไก่ก็จะหยุดชะงักไปเหมือนกัน แต่ที่มีผลดีคือพอไก่ของเราหายแล้ว เราก็สามารถจะหยุดให้ยาฆ่าเชื้อได้ ไม่จำเป็นต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคบิดตลอดใช่ไหมล่ะครับ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเราเลือกใช้วิธีหลังเนี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้องคอยเฝ้าระวังดูอย่างใกล้ชิด เพื่อคอยดูอาการของไก่เราว่าแสดงอาการออกมารุนแรงมากน้อยแค่ไหน ไม่งั้นไก่ของเราก็อาจจะตายกันยกเล้าได้เหมือนกัน เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูอาการของไก่รุ่นที่ป่วยเป็นโรคบิดกับไก่ที่ไม่ป่วยกัน ว่าถ้าไก่ของเราเป็นโรคบิดแล้วมันจะต่างกับตัวที่ไม่ป่วยยังไง ตัวแรกเรามาดูตัวที่แข็งแรงปกติกันก่อนนะครับ ให้จำไว้ก่อนว่าเป็นยังไง ตัวนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนแล้ว จะเห็นว่าหน้าเริ่มแดงแล้วตามปกติของไก่หนุ่ม ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นไก่เหลืองหางขาว เดี๋ยวรอดูตอนโต เดี๋ยวจะรู้ว่าเหลืองไม่เหลือง ให้ดูกระดูกอกนะครับ อันนี้คือไม่ได้แหลมโผล่ออกมา ยังมีเนื้ออยู่ข้างๆอยู่ เรามาดูตัวต่อไปก็คือตัวที่ป่วย ตัวนี้รู้สึกว่าถ่ายเป็นเลือดตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่สองหรือสามไม่แน่ใจนะครับ สองตัวนี้น่าจะเป็นคอกเดียวกัน ตอนเอามาตัวก็เท่าๆกันเลย พอมาเทียบกับตัวเมื่อกี้จะเห็นเลยว่าถ้าเป็นโรคบิดแล้วคือแทบจะไม่โตเลย เราจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มีขนขึ้นพอๆกับตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็หน้าก็เริ่มแดงแล้ว แต่ว่าตัวไม่โตขึ้นเลย เราเลยจะจำแนกได้ว่าตัวนี้ไม่ใช่ลูกไก่แน่นอนนะครับ เคิมเคิม เคิมเหรอลูก ตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะหายแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ายังโตช้ามาก แล้วถ้าผ่านไปสักระยะแล้วเราอาจจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่ออัปเดตอาการอีกทีหนึ่ง เอาละฮะ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีความรู้อยากเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆ ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ถ้ากรุณาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าสะดวกจะกดติดตามไว้ด้วยก็ได้ เพื่อรอดูว่าคลิปต่อไปเป็นอะไร วันนี้ไปไม่ทันลา เพราะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ